กลับมาที่เมืองไทยนะคะ เมื่อสัปดาห์ก่อนเรื่องหนึ่งที่นอกเหนือจากความเคลื่อนไหวร้อนๆทางการเมือง และเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจมากนั่นก็คือการเดินทางเยือนไทยของนางอองซานซูจี ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเดินทางเยือนต่างประเทศครั้งแรกในรอบ ยี่สิบสี่ ปี ของผู้นำฝ่ายค้านและผู้นำต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในพม่าคนนี้นะคะ ได้รับความสนใจอย่างมากในเวทีระหว่างประเทศค่ะ โดยเฉพาะเมื่อนางซูจีนั้นได้เข้าร่วมในการประชุมเวทีเศรษฐกิจโลกว่าด้วยเอเชียตะวันออกนะคะที่พม่าคนให้ความสนใจมากเหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสรับรู้ได้ไม่เท่ากับประเทศอื่นๆ คุณณัฐฐาโกมลวาทินสรุปการเดินทางเยือนครั้งนี้จากนครย่างกุ้งค่ะ
ที่นี่ไทย พี บี เอส กับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทิน ขณะนี้เราอยู่กันที่นี่ที่ย่างกุ้งนะคะ เป็นวันปิดฉากที่องซานซูจีไปเยือนกรุงเทพเป็นเวลา สี่ วัน ทำกิจกรรมมากมายค่ะ ทั้งไปพบกับแรงงานพม่าที่ตำบลมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร กล่าวในเวทีประชุมเศรษฐกิจโลกด้านเอเชียตะวันออกที่กรุงเทพเช่นเดียวกันนะคะ ก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินออกจากกรุงเทพจากสนามบินสุวรรณภูมิ ดิฉันได้ถามองซานซูจีค่ะว่าพอใจกับการเดินทางไปเยือนต่างประเทศครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
จังหวะก้าวเดินห้วงสุดท้ายขององซานซูจีในประเทศไทยกับการเยือนครั้งประวัติศาสตร์ ก่อนออกจากสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อขึ้นเครื่องบิน ดิฉันรอถามว่าพอใจกับการเยือนครั้งนี้มากน้อยเพียงใด
Did you get what you wanted in Thailand?
Well, more than I wanted. I had received lots of hospitality.
What's the message you like to bring to people in Burma?
I think I'll talk about that later when I'm
เป็นเพียงคำตอบเดียวแต่ได้ความหมายว่าการเดินทางครั้งนี้ได้มากกว่าที่ต้องการ และคนไทยมีอัธยาศัยไมตรีดีมาก ที่ย่างกุ้งผู้คนให้ความสนใจกับการเดินทางครั้งนี้เช่นกัน โดยเฉพาะที่ได้พบกับแรงงานพม่าที่อยู่ในประเทศไทย
ปิดเล่มกันได้ทันสัปดาห์นี้เลยนะคะสำหรับนิตยสารรายสัปดาห์ นิตยสารข่าวสารของพม่าค่ะนำเสนอการเดินทางไปกรุงเทพขององซานซูจี การเดินทางครั้งประวัติศาสตร์ ตลอด สี่ วันที่ผ่านมาผู้คนที่พม่าไม่ได้เห็นการออกอากาศทางทีวีนะคะ ติดตามได้เฉพาะทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้นสำหรับคนที่สามารถเข้าระบบอินเทอร์เน็ตได้ ผู้คนส่วนใหญ่ไม่สามารถเห็นความเคลื่อนไหวขององซานซูจีทางทีวีค่ะ การสื่อสารผ่านสื่ออย่างนิตยสารข่าวแบบนี้เป็นหนทางหลักหนทางเดียวนะคะ ที่ผู้คนยังรับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับองซานซูจีได้ค่ะ
คนขายหนังสือพิมพ์ที่แผงนี้บอกว่า นิตยสารข่าวประจำสัปดาห์นี้ขายดีเป็นพิเศษ เพราะมีเนื้อหาและรูปข่าวเกี่ยวกับองซานซูจี และการเยือนประเทศไทย
တော်တော်များများဦးစားပေးပြီးဖတ်ကြတယ်လေ။ဒီသတင်းကိုမျိုးနိုင်ငံရေးသတင်းအခုတလောကတော့ဖတ်ကြအများတယ်။ဒီထိုင်းကြောင်ထိုင်းသွားတာတော့ဘာလို့အကုန်လုံးမေးကြတယ်။
ผู้ประกอบอาชีพขับรถรับจ้างคนนี้อ่านข่าวอย่างละเอียด และบอกว่ารู้สึกดีใจแทนเพื่อนชาวพม่าที่ไปเป็นแรงงานในเมืองไทย แต่เขาคิดว่าเพื่อนๆคงจะยังไม่กลับประเทศเร็วๆนี้ เพราะค่าแรงในพม่ายังสู้ที่เมืองไทยไม่ได้
လာလာတော့လာစေချင်တယ်ဒါပေမဲ့သူတို့ဟိုမှာလဲသူတို့ကဟိုမှာဆင်ပြေနေတာပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီမှာဆိုတော့လေသာမန်တောင်သူပဲလုပ်ရမှာလေဟိုမှာထုံးမှာတောင်သူလုပ်ရတယ်ဆိုရင်ပဲဟိုမှာပိုက်ဆံပိုရတာပေါ့နော်။
การปรับปรุงค่าแรงในพม่าคงจะต้องใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ การเดินหน้าเริ่มต้นขึ้นบ้างแล้ว กับการระดมสมองของบรรดาเจ้าของกิจการ ลูกจ้าง รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง และตัวแทนฝ่ายค้าน ที่มาพบกันครั้งแรกที่โรงแรมแห่งหนึ่งในย่างกุ้ง เพื่อหารือกันอย่างตรงไปตรงมา ทุกฝ่ายดูเหมือนจะเห็นพ้องว่าบรรยากาศการหารือเป็นไปด้วยดี และน่าจะนำไปสู่การทำงานร่วมกันในเชิงปฏิบัติ เพื่อให้พม่าน่าลงทุนมากยิ่งขึ้น แม้จะเห็นพ้องกันในหลายด้าน แต่รัฐบาลที่นำโดยประธานาธิบดีเต็งเส่ง และฝ่ายค้านที่นำโดยองซานซูจี คงจะประมาทเรื่องการเมืองภายในประเทศไม่ได้ โดยเฉพาะเมื่อการเยือนต่างประเทศครั้งแรกขององซานซูจี ดึงความสนใจได้ท่วมท้นในระดับโลก จนเสมือนได้เป็นปากเสียงหลักของคนพม่าไปแล้ว ณัฐฐาโกมลวาทิน ไทย พี บี เอส รายงานจากย่างกุ้ง ประเทศพม่า